จุลปทุมชาดก ข้อห้ามหนึ่งที่มักมีปรากฏอยู่บ่อยครั้งในพระธรรมวินัยของพุทธศาสนาก็คือพระบัญญัติเกี่ยวกับมาตุคาม ห้ามในกิเลสกามห้ามข้องแวะกับสตรีคนเพศแม่แต่ล้ำด้วยแรงจูงใจให้ละทิ้งสมาธิกรรมฐานอย่างล้นเหลือ ภิกษุสงฆ์บางรูปมิอาจละวางจิตปฏิพัทธ์รักใคร่สตรีอันเคยเป็นภรรยา
เชิญพี่พักผ่อนให้ตามสบายนะจ๊ะ น้องจะปรนนิบัติพัดวีให้เอง
สงฆ์ในพุทธกาลหลายรูปมิอาจทนปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบารมีได้ในทันทีที่พบสตรีงามมาทำบุญบูชาพระ
โอ้ น้องนางช่างงามยิ่งนัก ไม่ว่าจะพิศไปทางด้านใด ก็น่าพิสมัย คงจะดีหากจะได้เห็นหน้าเจ้าทุกวันคืน
ดังเหตุอันเกิดจากเสน่หาในมาตุคามครั้งหนึ่งเป็นอีกครั้งที่สมเด็จพระพุทธเจ้าทรงปรารภถึงเหตุเพราะหญิงงามของสาวัตถีนางหนึ่งคุกคามจิตใจสาวกสงฆ์ผู้ยังไม่ได้บรรลุโสดาปัตติผลรูปหนึ่งเข้า
แม้ฉันจะรู้อยู่เต็มอกว่าท่านอยู่ในเพศบรรพชิต แต่จิตใจของฉันกลับรุ่มร้อน อยากพบ อยากใกล้ชิดกับท่านยิ่งนัก ให้ฉันได้มีโอกาสอยู่ใกล้ๆกับท่านสักครั้งนะคะ
ภิกษุหนุ่มรูปนั้นกราบทูลยอมรับแก่พระพุทธเจ้าว่าตกอยู่ในอำนาจหญิงนั้นจริงจนยอมเป็นทาสรับใช้นางนั้นตลอดชีวิตได้ทีเดียว
จิตใจของกระหม่อมไม่สามารถที่จะฝักใฝ่ในพระธรรมได้อีกแล้ว อยู่ไปก็หลังแต่จะทำความหม่นหมองให้ศาสนา
ในสงฆ์สภาพระวิหารเชตวันเวลานั้นสมเด็จพระพุทธศาสดาทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ มาตุคามนี้เคยประทุษร้ายเอาชีวิตบัณฑิตผู้มีพระคุณมาแล้ว ครั้งนั้นพระองค์ทรงยกธรรมเทศนาครั้งที่ยังเสวยพระชาติเป็นเจ้าชายแห่งพาราณสีขึ้นสาธกเป็นชาดกนิทานเรื่องจุลปทุมะดังนี้ ครั้งเมื่อมหานครใหญ่แห่งแคว้นกาสีอันตั้งมั่นอยู่ริมคงคามหานที เกิดเหตุร้ายมิได้มีความมั่นคงดังเก่า ครั้งนั้นเจ้าชายรัชทายาทจุลปทุมกุมารยังต้องเสด็จหนี
หนีเร็วเจ้าพวกกบฏตามมาทางโน้นแล้ว
รอหม่อมฉันด้วยเพคะ โอ้ยหม่อมฉันไม่มีแรงจะวิ่งแล้ว
จุลปทุมกุมารนำพระชายาเสด็จออกจากเวียงวังจนพ้นเขตพระนครสู่ป่าเขา
มาทางนี้เร็วเข้าหนีเข้าป่านั้นได้เราก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ
นี่เราวิ่งหนีมาทั้งคืนแล้วนะเพคะ เมื่อไหร่จะได้พักบ้าง หม่อมฉันเหนื่อยเหลือเกิน
เจ้าอดทนอีกสักนิดเถอะนะหากพ้นอันตรายแล้วเราคงจะได้พักกัน
ฤดูนั้นเป็นฤดูร้อนเจ้าชายนำชายาผ่านป่าใหญ่อันแห้งแล้งกันดารโดยมิได้ทรงรู้เส้นทาง
โอ้ย เหนื่อยเหลือเกินไหมคะ หม่อมฉันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินต่อไปแล้ว ขอพักสักหน่อยได้ไหมเพคะ
โหชายาของพี่อดทนอีกสักนิดเถอะนะจ๊ะตรงนี้เนี่ยไม่มีร่มไม้เลยไปทางโน้นอีกนิดเถิด
เสด็จพี่จะไปก็ไปคนเดียวเถิด หม่อมฉันเดินไม่ไหวแล้วจริงๆ
จะให้พี่ทิ้งน้องไปได้อย่างไรกัน
ก็หม่อมฉันเดินไม่ไหวแล้วนี่เพคะ ถ้าอย่างนั้นเสด็จพี่ก็ต้องให้หม่อมฉันขึ้นหลัง เสด็จพี่จะต้องแบกหม่อมฉันไปนะเพคะ
เมื่อชายาคนสวยขอขึ้นอยู่บนพระวรกายเจ้าชายก็ยินดีแบกหามนางนั้นเสด็จต่อไปด้วยความรักและหลงไหล
<laughs> อย่างนี้ค่อยสบายหน่อย เสด็จพี่เนี่ยเป็นที่พึ่งของหม่อมฉันได้จริงๆ
จนล่วงเข้าบ่ายคล้อยทั้งสองก็ยังไม่ได้ทรงหยุดพักกระยาหารสักคำน้ำสักอึกหนึ่งก็ไม่ได้ทรงเสวย
โอ้ย หิว หิว เสด็จพี่ หม่อมฉันทั้งหิว ทั้งกระหายน้ำ คอแห้งผากจนทนไม่ไหวแล้วนะเพคะ น้องทนไม่ไหวแล้ว ทรมานเหลือเกิน
จ้ะงั้นเดี๋ยวเราหยุดกันสักพักหนึ่งนะพี่จะหาน้ำให้เจ้าดื่ม
พระจุลปทุมกุมารเมื่อวางพระชายาลงอย่างที่พักแล้วก็เที่ยวหาน้ำดื่มกินไกลๆแต่ก็ไม่พบแหล่งน้ำใดเลยส่วนทางด้านพระชายาก็กระหายจนเพ้อ จุลปทุมกุมารจึงเชือดพระชานุของตนเองรองเอาโลหิตป้อนนางจนมีกำลัง
อดทนหน่อยนะจ๊ะชายาของพี่ พี่หาน้ำให้น้องได้แล้ว อย่าเป็นอะไรนะชายาของพี่
หิวน้ำ หิวน้ำ โอ้ย ทรมานเหลือเกิน
การเดินทางเป็นดังนี้เรื่อยไปจนวันหนึ่งก็บรรลุจากป่าสู่ริมน้ำแห่งหนึ่ง
น้ำ ตรงนั้นมีลำธารด้วย เสด็จไปทางนั้นสิเพคะ น้องจะอาบน้ำ โอ้โห น้ำใสสะอาด น่าลงไปแช่จริงๆ เดี๋ยวเสด็จพี่ไปหาอาหารด้วยนะเพคะ แล้วก็กลับมาสร้างศาลาทำอาสม เร็วๆสิเพคะ น้องอยากแช่น้ำเย็นๆจะแย่แล้วอะ
จ้า เห็นเจ้ากระปี้กระเป๋าขึ้น พี่ก็มีความสุข
จุลปทุมกุมารเป็นรัชทายาทพาราณสีทรงได้รับการศึกษาเคยเรียนรู้เรื่องวัฏฏะของสรรพสิ่งเมื่อสร้างอาสมศาลาเสร็จก็บำบัดความทุกข์ด้วยสมาธิบำรุงชีวิตด้วยพลาหารจากป่า
อะไรกันเนี่ย พอพ้นภัยแล้ว แทนที่จะหาความสุขด้วยกัน นั่งสมาธิอยู่ได้ โถ่เอ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย
วันเวลาผ่านไปไม่นานนักวันหนึ่งเมื่อพระชายาลงไปยังริมฝั่งน้ำเพื่อทรงสนานดังเคยก็ปรากฏว่ามีแพเนรเทศโจรผู้ร้ายลอยมาติดเสาบันไดค้างอยู่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที
ว้าย เสด็จพี่เพคะ มาดูนี่เร็ว ใครก็ไม่รู้อะถูกตัดแขนตัดขา ใส่แพลอยมาติดอยู่ริมท่าน้ำของเรา เสด็จพี่เขาร้องขอให้ช่วยด้วยอะเพคะ เสด็จพี่มาช่วยเขาเร็วเข้าเถอะเพคะ
ครั้งนั้นพระจุลปทุมกุมารได้ทรงนำขึ้นมาเยียวยาให้อาหารดูแลจนหายบาดเจ็บในเวลาต่อมา การสร้างบุญของเจ้าชายครั้งนั้นเหมือนการเก็บงูเห่ามาเลี้ยง เมื่อเจ้าชายออกไปหาผลไม้ในป่าพระชายาสาวก็กระทำอนาจารร่วมกับโจรนั้นทุกครั้งความชั่วมักหอมหวานจนกลายเป็นสิ่งถูกต้องเสมอในความคิดของคนชั่ว
โจรหนุ่มให้ความสุขกับเราได้ เราควรกำจัดสามีที่ให้ความสุขเราไม่ได้ ทิ้งไป รอก่อนนะจ๊ะพี่ สักวันน้องจะทำให้เรามีความสุขด้วยกันได้อย่างไม่ต้องหลบซ่อนกันอีกต่อไป
ไม่เป็นไรจ้า แค่นี้พี่ก็มีความสุขมากแล้ว หืม เป็นบุญของเราจริงๆวุ้ย
ชายาผู้งามเพียงรูปกายเมื่อติดใจในกามคุณก็คิดหาแผนการร้ายในการทำลายสวามีของตนเองวันหนึ่งเมื่อนางคิดหาวิธีได้ก็รีบทำตามแผนนั้นทันที
น้องบนบานว่าเมื่อเราปลอดภัยจะพากันมาไหว้เทพแห่งขุนเขาบนหน้าผาที่นั่น รีบเสด็จเถอะเพคะ ประเดี๋ยวจะมืดค่ำเสียก่อน
เจ้านี่ช่างเป็นชายาที่ดีจริงๆ เจ้าคิดถึงความปลอดภัยของเราถึงเพียงนี้เชียวหรือ
เมื่อสวามีกระทำการบูชาเทพเทวดานางงามผู้มีใจคดก็ผลักพระองค์ตกเหวสลบสลายแน่นิ่งไป
แค่นี้ก็หมดเสี้ยนหนามของความสุข เชิญบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ก้นเหวนี่เถอะเพคะ
แผนร้ายครั้งนี้ไม่ได้ทำให้จุลปทุมกุมารได้รับอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดเนื่องด้วยได้รับการดูแลจากพญาเหี้ยตัวหนึ่งซึ่งทรงเชื่อในวงเวียนกรรมว่าต้องเคยอุปถัมภ์ค้ำจุนกันมาก่อน
น่าเวทนานัก จิตใจของคนนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าสัตว์เสียอีก
เจ้าชายทรงค่อยๆไต่รากไม้และเถาวัลย์แต่ละเส้นตามคำแนะนำชี้ทางของพญาเหี้ยจนสามารถพ้นความตายขึ้นมาได้
ขอบใจท่านมาก เราจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย การต่อไปข้างหน้า หากเราได้ครองบัลลังก์อีกครั้ง เราจะขอสัญญาว่าจะทำนุบำรุงดูแลทุกชีวิตให้ดี โดยไม่เลือกวรรณะชนชั้นเลย
เราก็ขอภาวนาให้ท่านได้ครองบัลลังก์อีกครั้ง